สวัสดีทุกคน วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามาทำผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่ใส่ ผักบุ้งนะคะทุกคน ใช้มือเด็ดนะคะทุกคน มีคนบอกว่าถ้าใช้มีดตัดนี่มันจะไม่ร่อย มันจะไม่อร่อย ต้องใช้มือมือเด็ดเอา มันจะดังกรอบกรอบ มันจะอร่อยว่าอย่างเงี้ย ป้าใช้มือเด็ดเอา ป้าเทาป้าเทาใช้มือเด็ดคงจะอร่อยนะคะทุกคนแล้วมาชมกันต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดหมี่ไท-ยวนหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะสำเร็จรูปนะคะทุกคนมีน้ำ มีเครื่องปรุงให้เรียบร้อยตอนนี้เราต้มน้ำให้เดือดก่อน เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาหมี่ลงไป หมี่ไท-ยวนนี่ค่ะ เขาก็จะมีน้ำด้วยนะคะเนี่ย น้ำเครื่องปรุงมาให้เรียบร้อย เส้นเส้นเริ่ม เริ่มเริ่มสุกแล้ว เส้นเริ่มสุกแล้ว เราก็จะเอาไปล้างเอ่อ ตั้งให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะเส้นนี้ แล้วเราก็จะเอาเครื่องปรุงปรุงลงตามสูตรที่เขาทำเลยค่ะทุกคน แต่ของป้าเทาป้าจะ ไม่ใช้น้ำมัน ต้มเสร็จแล้วก็เอาเครื่องปรุงลงเลย ก็จะใช้เครื่องปรุงราดลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันก็เลยพอดีเลย ไม่ต้องเพิ่มน้ำเยอะ อืมนิดนึง ใส่น้ำไปนิดนึง จากนั้นก็คนค่ะทุกคน เขาบอกว่าให้ผัดจน โอ้โทษค่ะ ผัดจนไอ้เครื่องแห้ง บางทีป้าก็ทำแบบง่ายๆอ่ะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรทำกินเอง อันนี้ลุงลุงแกจะไม่กินด้วย ตัวนี้มันจะออกหวานๆนี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักบุ้งลงไป รอให้ผักบุ้งสุก อันข้างก่อนนะป้าเทาทำไม่มีไม่มีผัก ก็รสชาติก็เข้มข้นจี๊ดจ๊าดดีนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีเครื่องของเขาเราไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว ก็จะมีเครื่องมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวนี้พวกไอ้ทำอะไรลาบอะไรก็จะมีผงลาบอะไรให้เรียบร้อยป้าก็ไม่รู้ป้าก็ไปซื้อไปไอ้นั่นน่ะ ไปซื้อที่ตลาดน่ะพริกป่นอะไร ไอ้ข้าวคั่ว ป่นโอ้ยป้าไม่ต้องแล้วไปซื้อสำเร็จรูปมาเลย แล้วก็หั่นหั่นผักแล้วก็ซื้อต้นหอมผักชีมาแล้วก็ใส่ได้เลยกินได้เลย เอาเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วป้าไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเราไม่ค่อยทำพวกอาหารพวกลาบพวกยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็จะแกงใต้ แกงใต้ก็จะมีลุงก็กินได้ก็จะมีแกงส้ม แกงคั่วเผ็ดอะไรต่างๆของเขาอะ แล้วก็แกงกะทิก็จะนานๆแกงที นานๆแกงทีแกงกะทิ เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ยพอพอเดือดผักผักบุ้งสุกก็ พร้อมกินเลย หน้าตาดีไหมคะ ผักบุ้งนี่เอาที่คลองนะคะ ไม่ต้องซื้อ ของข้างบ้าน บางทีเราใส่น้ำใส่ถังน้ำแล้วก็เอาเอาผักบุ้งนี้มาใส่ในน้ำไว้ มันก็จะขึ้นเองนะคะ เจริญเติบโตขึ้นเอง นี่ค่ะทุกคนเนี่ย น่าทานไหม นี่ยั่วๆเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปค่ะ สองเถาฟอร์เพจ YouTube จ้า